เอามาดูการทำงานของตัวหน้าจอนะครับของ XCMG หกสิบ XE หกสิบ DA Plus นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Plus ก็จะแตกต่างกับรุ่นธรรมดาก็คือฐานล้อมันจะกว้างขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ มาลองดูกัน ตอนที่เปิดหน้าจอมานะครับ ก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบนหน้าจอนะครับ ก็จะมี เเรื่องของตัว speed นะครับ ตัว E คือโหมดที่ใช้งานนะครับ มันจะมี สาม โหมด มีโหมด E โหมด B นะครับ B boy นะ แล้วก็ตัว P นะครับ P Poland นะครับ ตัว E ก็ Economy นะครับ Economy Mode ก็โหมดประหยัดนะครับ ตัว B นี่ก็จะเป็นโหมดที่ใช้กับตัว หัวกระแทกนะครับ ตัว P ก็โหมด Performance นะครับ คือ ไม่สนใจความประหยัดนะครับ เน้นแรงนะครับ แล้วก็โหมด E เนี่ยจะทำงานถ้าทำงานที่โหมด E เนี่ย มันจะประหยัดน้ำมันประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บนหัวตรงนี้ก็จะบอกว่าถ้ามันเขียนว่า auto อยู่นะครับ ก็คือ มันจะบอกว่า ถ้าเราไม่ได้เราไม่ได้หมุนหมุนเอวไม่ได้ ตักอะไรเนี่ย เครื่องไม่ อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ขยับอะครับ ความเร็วรอบมันก็จะลดลงมาเองนะครับ ก็จะทำให้ช่วยประหยัดน้ำมันเนาะโอเค ด้านล่างนี้มี ปุ่มกระพริบอยู่สองอัน ตอนนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็น แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ถัดมาปุ่มถัดมานะจะเป็นอุณหภูมิของ ไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันไฮดรอลิก อันนี้อุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับ ก็คือน่าจะดูจากหม้อน้ำนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวน้ำมันของ pilot ไฮดรอลิกนะครับ ตัวคันโยกที่เราบังคับบังคับอยู่นะครับ ถัดมาตัวนี้ก็คือเป็นกรองอากาศครับ ถ้ากรองอากาศตันตัวนี้จะขึ้น นะครับ อันนี้คือรูปของแบตเตอรี่ ถ้าไฟอ่อนหรือไฟมันถูก discharge ไปเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะกระพริบนะครับ หรือไฟไม่ชาร์จ ตัวนี้ก็จะกระพริบ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอุ่นเครื่องยนต์นะครับ ก็ ในหน้าหนาวเนาะ หรือในฤดูหนาว นะครับหรือในประเทศที่เป็นเมืองหนาวอ่ะ ก็จะต้องมีการอุ่นเครื่องยนต์ก่อนสตาร์ทนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของโทรศัพท์ จี พี เอส สัญญาณ จี พี เอส นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการปิดเปิดเสียงลำโพงนะครับ อยู่ในนี้ โอเค ทีนี้มาดูในระบบนะครับของตัวโปรแกรมนะ ก็คือถ้า ของใครนะครับที่มาแล้วมันเป็นภาษาอื่นๆอยู่นะ ปกติก็จะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษนี้นะครับ ตัว using info ก็คือนะครับเมนูแรกกดปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ รายละเอียดของขณะของเครื่องยนต์ที่กำลังทำงานอยู่ขณะนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็กด enter เข้าไป นะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าเป็น monitor info monitor เขียนผิดนะต้องเป็น monitor tor นะครับ แล้วก็ service hours แล้วก็ alarm value นะครับ ตัวแรก monitor info ก็คือมาดูว่าสถานะของเครื่องยนต์ปัจจุบันหรือคุณค่าค่าต่างๆของปัจจุบันเป็นยังไง กด enter เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะบอกว่าเป็น voltage สิบสอง โวลต์นะครับ อาร์ พี เอ็ม เป็น ศูนย์ รอบเครื่องตอนนี้เป็น ศูนย์ นะ coolant ก็คือเป็นเอ่อเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบ องศานะครับ Fuel level ก็คือเป็นน้ำมันปกติ normal นะครับ Hydraulic oil temperature ก็ปกตินะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมี air filter เป็นปกติ ตัว discharge หรือตัว discharge น่าจะเขียนผิดเนาะตัว discharge น่าจะเป็น alarm ก็คือแน่ละถ้าเราเปิดไฟตลอดเวลาตรงนี้มันก็มันก็จะกินไฟนะครับ มันก็จะกระพริบอยู่นะครับ มันก็ discharge ออกไปเรื่อยๆนะครับ แบตเตอรี่ก็จะหมดได้ เพราะตอนนี้เราไม่ได้สตาร์ทเครื่อง Engine oil pressure นะครับ ตอนนี้เราไม่ได้สตาร์ทนะครับ มันก็ขึ้นเหมือนกับเป็น alarm อยู่นะครับ ก็เห็นว่าแน่ละก็เครื่องมันยนต์เครื่องยนต์ไม่สตาร์ท Engine oil pressure มันก็เลยกระพริบตรงนี้อยู่นะครับ ที่ขึ้น alarm มันก็จะสอดคล้องกับตรงนี้เห็นไหมครับ alarm เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นสอดคล้องกับตรงนี้ Air filter ก็คือตัวนี้นะครับโอเคหลังจากนั้นเรากดไปที่ปุ่มเมนูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะกลับมาที่ Monitor Info นะครับ มาดูที่ Service Hours นะครับ กด Enter เข้าไปนะครับเอ่อ Service Hours สี่จุดห้า นะ ตอนนี้เราใช้มา สี่จุดห้า ชั่วโมง ตอนนี้คือหมายถึงว่ารถใหม่นะ ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ก็เพิ่งออกจากโรงงานนะครับ ก็จะชั่วโมงก็ประมาณเท่านี้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราทำ Service ห้าสิบ ชั่วโมง สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมง เราก็ต้องเปลี่ยนค่าไปเรื่อยๆนะครับ มาดูที่เมนูอีกอันนึงนะครับ เป็น alarm value ก็คือ value ที่มันจะเตือนเรานะครับ กด enter เข้าไปนะครับ เตือนเราว่าถ้าเป็นอุณหภูมิน้ำเกิน หนึ่งร้อยห้า องศามันจะเตือนนะครับ ถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์มันจะเตือน Hydraulic Oil นะครับ ถ้าสูงเกิน เก้าสิบ องศามันจะเตือนนะครับ ตามคู่มือก็คือน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ย อุณหภูมิมันไม่ควรจะเกินอยู่ในช่วงนะ ห้าสิบถึงแปดสิบ ครับ มันจะไม่เกิน เก้าสิบ นะ ถ้า เก้าสิบ มันจะเตือนนะครับ เกียร์ตรงนี้ผมเดานะ ตัว สิบสอง ตันน่าจะเหมือนกับว่าโหลดมันจะต้องไม่เกิน สิบสอง ตันนะครับ ในการใช้ตัวตัวโหลดของเกียร์นะครับโอเค กลับมาที่เมนูหลักนะครับ ก็กด back กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้คือหน้าจอหลักใช่ไหมครับ กดเมนูเข้าไปมันก็จะขึ้น using using info นี่ไปแล้วนะครับ user setting ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อนะครับ user setting เป็นเรื่องของการตั้งค่าวันเวลาอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ ก็คือในเรื่องของ set hour reset time and date setting ตั้งเวลาตั้งค่าภาษานะครับ ก็คือถ้าถ้าใครที่มาแล้วมันรถมันเป็นภาษาจีนอยู่นะครับ สมมุตินะ สมมติว่าปกติทางศูนย์เขาจะตั้งให้อยู่แล้วนะครับ ก็สมมติว่าอันนี้เป็น language setting สมมติว่ามันมาเป็นภาษาจีนอย่างนี้อยู่นะครับ โอเค กลับไปที่ home นี้เลย มาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ปุ๊บพอกดตัวนี้ไปเป็นภาษาจีนทำยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะปังนี้ไปที่เมนูที่สอง กดนะ มันเป็นภาษาจีนนะ กด enter เข้าไปแล้วไปเมนูที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปสี่กด enter เข้าไป อุ้ย ผิดขออภัย ไปเมนูที่สองกด enter แล้วก็ไปเมนูที่สามกด enter เข้าไป สามนะนะก็จะเป็นมี English ให้เขากด enter เข้าไปอีกทีหนึ่งก็ได้ก็เปลี่ยนภาษาอังกฤษให้นะครับ โอเค ที่ตรง System Setting อ่า User Setting นะครับ ก็จะมีเรื่องของการ ตั้งของเวลาตั้งภาษา intensity คือตั้งระดับความเข้มของตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็กดโอเคเข้าไปนะ ก็จะ ปรับ brightness นะครับ ก็ปรับความสว่างของหน้าจอนะครับ โอเค ครับ กด ปุ่ม back กลับมาเนาะ System Setting ตรงนี้มันเข้าไม่ได้นะครับ มันจะต้องมี password เข้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น help นะครับ ก็จะบอกว่าเป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ก็เป็น XCMG รุ่นขีดสิบนะครับ เป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ มีตัว number ของ ของเครื่องอยู่ เออไม่ใช่ของของรถคันนี้อยู่นะครับ โอเค กด back นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมการใช้งานทั้งหมด ทีนี้มาดูเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันนะว่าเปิดแอร์ทำยังไงนะครับ ตรงนี้ก็จะต่างกับ Sany นิดนึงนะครับ ก็คือตรงนี้ไม่ก็ไม่ต่างหรอก Sany รุ่น เอส วาย ห้าห้า ก็ยังใช้กุญแจอยู่นะครับ เอส วาย ห้าห้า ซี ถ้าเป็น ห้าห้า ซี Pro นะ ผมเข้าใจว่าตอนนี้นะเวลานี้เนี่ย ออของศูนย์ไทยอาจจะยังไม่เข้าเข้ามาขายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Pro รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นปุ่ม Push Start นะครับ ไปดูในคลิปอื่นๆของผมได้นะครับ เป็น Push Start เหมือนรถเก๋งเลยนะครับของ Sany โอเค ลอง start ดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็น speed คันเร่งนะ ดูสังเกตตรงนี้นะครับ ผมบิดทีนึงเนี่ยลดลงมาเป็นหนึ่งเนาะ บิดทีนึงขึ้นมาสาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบนะครับ ทั้งหมดจะมีสิบระดับนะ ที่สิบระดับความเร็วรอบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไปดูที่ตรงนี้ using info นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วไปที่ monitor นะครับ กดโอเคนะ speed อย่างเงี้ยนะครับ รอบปกติอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับ ผมลอง อันนี้ที่ ระดับ สูงสุดนะ ระดับสิบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้กระดิกอะไรนะ มันก็จะลดลงมาเองนะครับ เพราะว่า เราไปตั้งค่าไว้อยู่แล้วนะครับว่า เนี่ยตรงนี้มันเป็นออโต้อยู่นะครับก็แปลว่า ถ้าเราต่อให้เราบิดไปที่เลขสิบนะแต่ถ้าเราไม่ขยับไอ้ตัวนี้ใดๆเนี่ยนะครับ มันก็จะ รอบเครื่องมันก็จะตกลงมาเองนะครับ อันนี้เราหมุนหมุนไปที่ตัวสุดเนาะแต่จริงอย่างที่บอกว่าเราสามารถสมมติว่าตรงนี้เราหมุนกลับมาอย่างนี้นะ กลับมาที่เลขศูนย์นะครับ ที่เลขศูนย์เรามาดูว่าจำนวนรอบเอ่อความเร็วรอบมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับก็แปลว่า จริงๆ รอบเครื่องในการบิดแต่ละแก๊กครับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเนี่ยนะครับมันก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดร้อยรอบนะครับที่มันจะเร่งขึ้นไปนะครับแต่ละแต่ละอันแต่ละ step นะครับ นี่อย่างที่บอกมีโหมดการทำงานเนาะ ตรงถ้ากด เอฟ สอง เข้าไปเนี่ยนะครับ โหมดการทำงานมันจะเปลี่ยนเป็น P นะครับเป็น P นี่คือเป็น performance mode นะครับไม่เน้นประหยัดก็เน้นความแรงนะครับมันก็จะเร่งเครื่องแบบเต็มๆนะ ถ้าเป็นโหมด B เนี่ยก็จะใช้กับหัวกระแทกนะครับ อันนี้ตามคู่มือมันก็บอกมาอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มาเป็นกดอีกทีนึงก็จะเป็นโหมดตัว E นะครับก็จะเป็นโหมดประหยัดนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันเบาเครื่องเนาะตรงนี้มันมีตัวเบาเครื่องอยู่เวลาเราไม่ขยับใดๆนะครับ ถ้ากดปุ่ม เอฟ หนึ่ง อ่ะอันนี้มันจะหายไปเห็นไหมครับตัวออโต้หายไปแปลว่าเราเร่งเครื่องเท่าไหร่เนี่ยนะครับสมมุติว่าสอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยนะครับ เราเร่งเครื่องไปเท่าไหร่ ต่อให้เราไม่ขยับอะไรเลยอ่ะมันก็จะเร่งเครื่องค้างอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ นะก็จะสังเกตว่ามันจะเร่งเครื่องค้างอย่างนี้ตลอด แต่ถ้าเรากด เอฟ หนึ่ง นะครับมีตัวนี้ปุ๊บ นะครับถ้าเราไม่ได้ขยับใดๆเลยนะครับไม่ได้ขยับตรงนี้นะครับ นะครับรอบมันก็จะเบามาเอง นะ โอเคมาดูทีนี้ในส่วนของการ อ่า ในการเปิดแอร์นะครับมาดูสวิตช์นะครับ เปิดแอร์ก็กดปุ่ม on off ตรงนี้นะครับ อันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามคือเราตั้งนะครับยี่สิบเจ็ดคืออุณหภูมิปัจจุบันนะถ้าเราจะตั้งบวกลบก็กดบวกนี้ เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิตรงนี้นะครับ พัดลมอยู่ตรงนี้ มีสามระดับ นะแอร์ก็จะมีกี่ช่องอ่ะสี่ตรงนี้สอง นะครับ ด้านหน้านี้อีกตัวด้านหน้านี้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี ด้านซ้ายนี่อีกนะครับอีกสองตัว ครับ โอเค ปิดแอร์โอเค นะครับ ด้านข้างนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกไว้นะครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละชั่วโมงนะครับทุกแปดชั่วโมงเราจะต้องไปอัดจระบีส่วนต่างๆนะครับที่บอกไว้นะครับมีประมาณยี่สิบสองจุดนะครับ ห้าสิบชั่วโมงแรกนะอันนี้คือตรวจเช็คระดับระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะทุกวันนะครับน้ำมันน้ำมันเครื่องเป็นยังไงบ้างตรวจเช็คด้วยนะครับทุกห้าสิบชั่วโมงนะครับต้องทำอะไรบ้างนะครับก็ต้องไปไล่ดูก็อัดจระบีส่วนนี้ส่วนนี้ก็จะบอกแต่ส่วนไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ จริงๆห้าสิบชั่วโมงแรกเราจะต้องเปลี่ยนกรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถใหม่นะต้องเปลี่ยนกรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วดูน็อตต่างๆสายพาน belt ของ แอร์คอมแอร์นะครับว่ามันหลวมไหมนะครับมันมีการขยับอะไรไหมเพราะมันเป็นรถใหม่นะครับ ทุกสองร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับเราก็จะทำการ เปลี่ยนเช็คของเรื่องน้ำมันน้ำมันเกียร์นะครับตัวตรง Travel Motor นะครับมีการเป่าฝุ่นของกรองกรองอากาศนะครับแล้วก็มีการเอ่อเปลี่ยนน้ำมันเอ่อเปลี่ยนกรองพวกกรองโซล่านะครับแล้วก็มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ อันนี้นะครับจะเห็นว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนตลอดนะครับตั้งแต่เอ่อห้าสิบชั่วโมงแรกก็เปลี่ยนแล้วมาเป็นสองร้อยห้าสิบ ห้าร้อยนะครับพวกนี้ครับก็จะเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ ก็ดูตามชาร์ตอันนี้ได้เลยนะครับบำรุงรักษานะครับจนห้าจนถึงสอง สองพันชั่วโมงนะครับ ต้องทำอะไรบ้างปกติก็คนถ้าคนใช้ปกติก็ ปีนึงอ่ะ สองพัน ชั่วโมงนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคก็อย่างที่บอกนะครับก็ในรถก็มีพวกม่านต่างๆมาให้นะครับ ก็มีม่านรอบคัน มีม่านด้านหลังม่านด้านข้างนะครับ โอเค สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับของตัว XCMG กับของ Sany นะครับก็คือว่าตัว ตัว XCMG เนี่ยมันจะเวลาตัวขุดเนี่ยนะครับมันขุดมาเนี่ยมันจะถึงกระบอกเลยนะครับมันจะเกาถึงกระบอกเลยแล้วก็มันจะเกาถึงถึงขาตัวนี้ด้วยนะครับ ข้อดีก็คือ เอ่อถ้ารถเก่าๆนะเพราะเป็นรถเก่าอ่ะมันจะช่วยเหลือตัวเองได้ในการเอา เอาปุ้งกีมาเกี่ยวไอ้เกี่ยวเอาสาไอ้แทร็กครับมาเข้า นะครับไม่ให้มันเข้าที่อ่ะไม่งั้นมันจะทำยากมากนะครับถ้าตรงนั้นเกี่ยวไม่ถึงนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีก็คือต้องระวังว่าอย่าให้มันไปเกี่ยวกับกระบอกนะครับแล้วก็ คันนี้เนี่ยมีการติดตั้งตัว Quick Hitch ไว้นะครับก็คือตัวสลับหัวเร็วไว้ด้วยนะครับมันก็จะยื่นยาวออกมาอีกสักยี่สิบเซนนะดังนั้นก็ต้องระวังนะครับ ส่วนของซานี่เนี่ยมันจะเกาตรงนี้ไม่ถึงนะครับเกากระบอกเนี่ยไม่ถึงเกาขาตัวเองก็ไม่ถึงนะครับก็ ถ้าใช้ไปนานๆแล้วตัว track หลุดนะครับ ก็จะต้องมีวิธีการที่จะต้องใส่ track กันลำบากนิดนึงนะครับ มันก็ดีข้อเสียก็แตกต่างกันไปนะครับ โอเค เป็นรีวิวคร่าวๆในส่วนของการทำงานของตัว System ในระบบหน้าจอแล้วก็ภายในห้องคนขับนะครับ